โหลดเกมอะไรไม่รู้ฝึกสมองมาให้แม่แอนลองเล่นใช่ไหมครับ
ใจ
แม่แอนดูซิสมองแม่แอนจะใช้ได้อยู่ไหม ให้หาตัวที่เหมือนใช่ไหมก็ตัวนี้ไง โอ้เยี่ยมไปเลยน่ารักจริงโอ้โห โอ้ยยากจังเลย เล่นเกมนี้ดูเป็นคนฉลาด โนเล่นเองดีอย่างเงี้ย
ไม่
นี่เห็นไหมเขาบอกด้วยเขาให้หาส้มใช่ไหมแล้วในนี้มีส้มไหมไม่มีแล้วก็ลองเลื่อนผลไม้นี่ไงจ้าส้มเย้ ขนาดนี้ก็หาเจอคุณนี้เยี่ยมจริงๆโอ้โห อันนี้กันไป
อะไร
อันนี้เป็ดมันสลับข้างกันมันต้องทำยังไง นี่ไงก็ตัวนี้ไงเอ๊ะ โอ้ ไม่เร็วพยายามต่อไป เขาให้หาลูกอมมาลูกนี่มันเป็นที่เป่าลูกโป่งกับลูกโป่งใช่ไหม ลูกอมอยู่ตรงไหนล่ะคะ เอาเฮ้ย เอาทำยังไงล่ะทีนี้ก็เป่าลูกโป่งเหรอ นี่ไง นี่ไงลูกอมอยู่ตรงนี้เองจ้าเป่าให้มันแตก นี่ไง เย้ โอ้ยเจ๋งอ่ะเจ๋งอ่ะ เอาต่อไปเขาให้หาดอกไม้ในนี้มีดอกไม้ไหมคะ
มี
มีที่ไหนล่ะคะไม่มีต้องรดน้ำสิคะต้องปลูกก่อน ต้องปลูกก่อน แล้วก็ต้องรดน้ำค่ะ เอารดน้ำทำไงคะเนี่ย ทำยังไงมันถึงจะรดน้ำได้ นี่ไง
แสงแด
อ๋อโอเคเอาแสงแดดก่อนแล้วกัน
ด
ทำไงอะคะ อ๋อโอเค อ๋อต่อไป ให้หามะนาวให้หามะนาวให้หามะนาว นี่ไงเย้ ยิ้มไปเลยคุณตาดีนี่มีชมด้วยชมตลอดจริงจังหน่อยคุณให้คะแนนเกมนี้เท่าไหร่ ไปเท่าไหร่ลง50 ก่อนเหรอ50เอา10เองเหรอ
ใจ
น่าเกลียดแหมจะเอา100คะแนนดูสิต้องตอบ100คะแนนถึงจะถูก <laughs> อย่างนี้ก็มีด้วยโอ้ อะไรกันนี่เกมนี้ ดูโฆษณา2อันหรือใช้2ทิปจะสามารถข้ามด่านนี้ได้
ไม่
เสียงอะไรอ่ะ ก็มันต้องดูก่อนดู มันจะให้ปิดเหรอ
ไปยิน
มันบอกว่าต้องดูโฆษณาหรือใช้2ทริปถึงจะข้ามด่านนี้ได้ มันปิดอย่างนี้ก็ได้เหรอปิดก็ไปไม่ได้สิคะเพราะเขาบอกแล้วคุณจะดูโฆษณาหรือคุณจะดูชื่อเคล็ดลับ โอ้เคล็ดลับคือการเสียเงิน no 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 เลยเสียเงินเป็นไงเล่นไหมลูก ไม่ก็ดูโฆษณาไปแล้วกัน
ไม่
นี่ดูเพลินๆอุ้ยเจ้า เนี่ยของเนี่ยพวกนี้เกมจีเนี้ยนะผู้หญิงสวยมากเลยนะดูดิ
ดาวน์โหลด 360 Mobi Palette สายเลือดวังหลางได้ที่
ว่าไหม
ก็เลยเล่น
เหรอ กุ้ยเฟยกับห้องเฮา แล้วยังไงต่ออีกเนี่ยให้ฉันไปไหนปิด ต่อไปต้องดูวิดีโออีกกว่าจะผ่านด่านได้28ไม่โอเคเลยอ่ะ ถอนเลยดีไหม ปิดก็ไม่ได้เลยเหลืออีก19วิ New Horizon
โลกที่สดใสกลับคืนมาได้ด้วยมือของเราโหลด
คลอก
New Horizon ได้เลยวันนี้
หลับรอ คลอกคลอก
ทั้งระบบ iOS และ Android มาร่วมสร้างอนาคตที่สดใสไปด้วยกัน
มา เพื่อจะได้เล่นเกมต่อ รถไอติมวอลก็มาด้วย <laughs> เอามาเล่นเกมต่อนี่ไงลูกเขาให้หาเหรียญใช่ไหม เหรียญมันต้องอยู่ในนี้สิคะ
Yeah.
ขยับไปก็ไม่เจอค่ะเหรียญมันต้องอยู่ในกระปุกหมูอ่ะเราทำให้มันแตกได้ไหมอ่ะ นี่เนี่ย
ได้
นี่เนี่ยเอาทำไงเนี่ย นะโมช่วยแม่คิดสิจะเอาเหรียญออกมาจากไหน
<laughs> ใครยาวน่า
เขย่าเขย่าใช่ไหม
จะ
อย่างนี้ใช่ไหม เขย่าหน้าจอยังไง เขย่าอย่างนี้เหรอ ไอ้น้องมันไม่ออกอ่ะ เอ้ยทำไงอ่ะ เอาอะไรมาทุบนะโมไปหยิบค้อนมาทุบแท็บเล็ต ได้ไหม อย่างนี้ได้ไหม
ไม่
เฮ้ยเราต้องเขย่าก็ไม่ออกอ่ะนะโมอย่าหัวเราะอย่างเดียว
ไม่
เราดูสิแห้งนี่ เอาก็บอกแล้วปล่อยให้ตกลงมาอ๋อเข้าใจแล้วอี
ไม่
นี่แน่อ๋อ ปะโถ เยี่ยมไปเลยไม่ต้องชม ยิ้ม ยิ้มเหรอ นี่ไง นี่ไงเอ้ยแค่ดึงปากลงมา <laughs> ง่ายง่ายต่อไปเอาตัวเลขทั้งหมด มาบวกกันแล้วทำไมอ่ะ71เหรอ
เอ้ย
โอ้ยโมหัวโค้งแม่เอาตัวเลขทั้งหมดมารวมกันหมายถึง2กับ5บวกกันเป็น7บวก4เป็น11บวก3เป็น 14บวก6เป็น20อย่างเงี้ยเหรอแล้วก็กดตัวเลขคำตอบอย่างเงี้ยเหรอ
เงย
อ้าวเฮ้ย
ไป
นี่ไง เอาตัวเลขทั้งหมดมารวมอ๋อนี่อีก21เดี๋ยวก่อน
เออ
นี่จะลบอะ จะลบ นี่ไง21นี่ไง เก่งแล้ว
เก่ง
เอา ถึงไหนแล้วเนี่ย ด่านที่12ไอเทมแว่นของคุณยายอยู่ที่ไหนคะนะโม
ยง
อยู่ในนี้ไง
ใต้ดาวปลา
จริงป่ะ งั้นต้องเอาคุณยายถอยออกไปเหรอ ไม่ใช่นี่มันกระปุกอ๋อนี่มัน นี่อยู่กับคุณยายคุณยายนอนอยู่ ไอเหมียวนอนอยู่ เฮ้ยขยับยังไงอะลูก ไม่มีอะไรที่ขยับได้เลยทำไงอะคะ คุณยายลุกขึ้นค่ะ
จ้าเลย
เฉลย มันไม่มีให้เฉลยหรอ แม่แอนว่านะนี่ไงเอ้ยนี่ไง ให้เหมียวเล่นใช่ไหม
เยอะ
แล้วไงต่อ แล้วไงอะลูกแม่คุณยายอยู่ที่ไหนอ๋อแล้วก็ให้คุณยายอ่านหนังสือพิมพ์ เอ้ยเอาออกยังไง
วัน อยู่นาน
ไหนอะ
อยู่
อยู่ที่คุณยายนี่ไง <laughs> โอ้ยโอ้ย เฮ้ยเราเก่งอะไรค้นหาตะปู ตะปูอยู่ไหนจ๊ะค้นหาหน่อยจ้ะตะปู พี่โมคิดว่าตะปูอยู่ไหนอ่ะ
เอ็นกระดู
นี่
ไม่
ตะปูอยู่ไหนอ่ะ
ต้อง เอาแว่นกระยา
ปล่อยให้มันขยายตกลงมาใส่ซอมบี้ เฮ้ยไอโน่เอาแว่นขยายไปตรงไหนนี่ อ๋อต้องเอาแว่นขยายส่องให้ไหมเหรอ
เดี๋ยว
นี่ไงล่ะฉันหาละวินโมเก่งอ่ะเฮ้ยทำไมนโมเก่งอ่ะลูก
ไม่ไง
เก่งจัง
คือ
เพชรไปไหนแล้วอยู่ไหนแล้วอะลูก เจ้าหญิงอุ๊ย นี่ไง <laughs> เจ๋งไปเล้
จอด วันได
ย